สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องถุงกรองชานะคะ หรือถุงชงชานั่นเองนะคะ การที่เราจะชงชากาแฟโบราณหรือว่าชาเขียวนะคะ ที่กรองจากใบชาแท้ๆเราก็ต้องมีอุปกรณ์การกรองชานะคะ ก็คือถุงชงชานั่นเองนะคะ เราจะแบ่งอุปกรณ์เป็นสองแบบ คืออุปกรณ์ที่ใช้กับถังต้มน้ำไฟฟ้า และอุปกรณ์ที่ใช้กับหม้อกาแฟโบราณแบบดั้งเดิมนะคะ ตัวนี้เลือกใช้งานได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ถ้าร้านของเราใช้กาต้มน้ำไฟฟ้านะคะ เราสามารถใช้กับถ้วยตวงนะคะ เลือกแบบที่เราสะดวกจะเป็นแก้วเป็นพลาสติกได้เลยนะคะ และถ้วยตวงใช้ควบคู่กับถุงชาไซส์ S นะคะ แบบตามภาพนี้นะคะ จะเป็นถุงไซส์เล็กนะคะ แล้วก็เวลาที่เรารีดน้ำชานะคะ เรารีดในถ้วยตวงก่อนนะคะ พอเราได้น้ำชาออกมาแล้วเราค่อยเทลงไปในแก้วจีบเพื่อที่จะชงนะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์การรีดน้ำชานะคะ รีดใบชากรองชาก่อนนั่นเองนะคะ อันนี้สำหรับหม้อกาแฟโบราณจะเป็นถุงใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะ เราเลือกได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ถ้าเป็นหม้อแบบดั้งเดิมให้ใช้กระป๋องกาแฟปากต่อเบอร์สิบหก ควบคู่กับถุงชงชาไซส์ M นะคะ ถ้าเราชงจากถังต้มน้ำร้อนนะคะ เราสามารถใช้ถ้วยตวงควบคู่กับถุงชาไซส์เล็ก เพื่อที่เราจะได้รีดน้ำชากันแก้วต่อแก้วนะคะ และก่อนที่เราจะนำถุงชงชามาใช้งานในครั้งแรกนะคะ ให้เราทำความสะอาดโดยการต้มน้ำร้อนนะคะ ลวกก่อนเพื่อที่จะได้เป็นการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำความสะอาดถุงชงชาก่อนที่เราจะนำมารีดน้ำชานั่นเองนะคะ ต้มน้ำร้อนสักห้านาทีแล้วนำไปตากให้แห้งค่ะ และใช้วิธีนี้ในการทำความสะอาดถุงชาในครั้งต่อไป มาดูขั้นตอนการทำความสะอาดถุงชงชาของเรานะคะ ทั้งถุงเก่าและถุงใหม่ หลังจากที่เราขายวันต่อวันแล้วนะคะ ให้เราเทเศษชาออกให้หมด แล้วก็ต้ม ทิ้งไว้ให้น้ำเดือดประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อที่จะเป็นการทำความสะอาดถุงชงชาของเรา แล้วก็เป็นการกำจัดเชื้อโรคนะคะ และไล่ความเหม็นอับออกจากถุงชงชาของเรานั่นเองนะคะ เพื่อที่น้ำหวานของเราจะได้มีรสชาติที่หอม แล้วก็ถุงชงชาจะได้ไม่เหม็นอับ แล้วก็ไม่เสียอรรถรสในการทานนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ หลังจากที่เราต้มไว้ประมาณทิ้งไว้ให้เดือดประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการฆ่าเชื้อโรค และในระยะยาวถุงชาของเราจะได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น
เจ้าไปทึงไว้ไส
ไม่มีราขึ้น
บอก
หลังจากต้มให้เดือดอย่างน้อย ห้า นาทีนะคะ ปิดไฟลงแล้วเราก็คีบขึ้นมาตากค่ะ ตากผึ่งให้แห้งเลยนะคะ แห้งสนิทเพื่อที่ถุงชาจะได้ไม่เหม็นอับนะคะ ถ้าหากว่าถุงกรองชาของเรามีความเหม็นอับไม่สะอาดนะคะ อาจจะทำให้มีเชื้อโรคแล้วก็ส่งผลต่อกลิ่นแล้วก็รสชาติของชาของเรานั่นเองนะคะ มาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการ ทิ้งใบชาแล้วจะได้นำถุงชา อันเก่ากลับมาชงต่อได้นะคะ เราต้องแยกถุงกันนะคะ ชงรวมกันไม่ได้นะคะ กาแฟต่างหาก ชาแดงต่างหากนะคะ เวลาที่กรองชาแล้วเราก็ค่อยเอาน้ำชาไปชงในแก้วจีบ นะคะ ง่ายๆนะคะ เวลาที่เราจะทิ้งกากชานะคะ ให้เรานำเหล็กคีบที่เราใช้บีบน้ำชานะคะ หนีบลงที่ก้นถุงชานะคะ แล้วก็คว่ำลงนะคะ เพื่อที่ ด้านนอกจะได้ไม่เปื้อนใบชานะคะ เราจะได้นำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ง่ายๆทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เทกากชาทิ้งนะคะ เขย่าเขย่าเททิ้งออก เพื่อที่เราจะได้นำถุงชากลับมาใช้ซ้ำได้นะคะ แล้วก็ไม่มีเศษชา ปนเปื้อนไปกับน้ำชาของเรานั่นเองนะคะ เทคนิคง่ายๆแค่นี้เอง ลองทำดูนะคะ